On va où?
On va où?
Au Pic du Midi.
<laughs> ขึ้นทางด่วน เอ้ยไม่ใช่ ถนนหลวง จ่ายค่าทางหลวง
C'est petites vacances après les grandes vacances.
ใช่ ตอนนี้เรากลับมาจาก holiday จากปารีสนะคะ แล้วก็มาทำงานได้สักพัก วันนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เลยจะไปภูเขากันอีก ไปที่ไหน Pic du Midi
Pic du Midi.
แล้วก็ไปทัวร์มาเล่ด้วยใช่ไหม
Col du Tourmalet.
ขึ้นทางหลวงจ่ายเท่าไหร่ Combien?
Oh, c'est où la carte?
เอ้า หนึ่งยูโรแปดสิบ C'est parti.
C'est parti. Pic du Midi. Là, col du Tourmalet.
ถึงแล้ว อันนี้เป็นข้างหลังแคมปิ้งของเรา เราแคมปิ้งอยู่ตรงนี้
Il fait brouillard.
นะ นี่เก็บบุยเหรอ <laughs>
Beaucoup du brouillard.
มีผีไหมในป่าเอา
ไม่รู้ เอ้า
<laughs> ไปเดินเล่นกัน ระวังตกน้ำนะ
ตกน้ำ
ก็ <laughs> น้ำเย็นไหม
เออเย็นมาก
เย็นมาก <laughs> ไปเลย
อาบน้ำ
อาบน้ำ
พี่โบะอาบน้ำไม่อาบ Dans col du Tourmalet.
อันนี้เป็น Col du Tourmalet นะคะ Col de Tourmalet
Col du Tourmalet.
Col du Tourmalet
Maintenant, Biden แปดชั่วโมง
<laughs> จะขึ้นไปบนยอดเขา Pic du Midi กันขับรถดีไหม เมื่อคืนนอนดีไหม
ขับรถดี นอนดีไหมแต่เจ็บตา
<laughs> นอนดีไม่รู้แต่เจ็บตา
นอนดีแต่ไฟไฟตกหัว
อื มซื้อตั๋วสามคน
Voilà les tickets. Merci. Bonne journée.
คนละ
Au revoir.
Merci, au revoir. Pic du Midi อ่ะ ขึ้นกระเช้าร้อยห้าสิบยูโร
ไม่เดิน
ซื้อ
ไม่เดิน
ไม่เดิน
<laughs>
สอง cinquante-six เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดเขา Pic du midi คนไม่เยอะเลยอ่ะ
ขาลง
เออขาลง แสดงว่าข้างบนคนเยอะเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้านะคะ ค่าขึ้นลงคนละห้าสิบสองยูโรไปนี่เราได้รอบสิบเอ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวประตูเปิดต้อง
ประตูเปิด
ตกน้ำไหม
<laughs> มีทะเลสาบด้วย
ว้า วัชชี <laughs> ไปขึ้นไปเลย
รถของเราอยู่นี่
Comme euh,
Bah alors, ça a bougé. Ça a bougé, ça fait peur.
Ouais, ça fait
Il y a quelqu'un qui a crié beaucoup.
Pas, je
Oh non. Oh, ça va bouger, ça va bouger. Oh. On est comme un oiseau.
Tu vois Agathe, tu vois bien?
Ah oui. Un go, Guamai. Eh, regarde-moi. Guamai. Bientôt arrivé en haut. Ça y est, on est en haut. Bravo. Bravo.
Expérience. Vous y découvrirez l'aventure scientifique du pic et sa réserve de ciel étoilé.
เป็นสะพาน ไปพ่อเดินไปก่อน เมื่อกี้เรายืนตรงนู้นเป็นพื้นใส <laughs> น่ากลัวมากเลย พื้นเป็นพื้นกระจก
Hop,
Pic du midi
Pic du Midi. Hop,
อะไรหบหบ
deux mille huit cent soixante-dix-sept mètres.
สองพันหกร้อย
เจ็ดสิบเจ็ด
ไม่ใช่มงบลัง
มีมอง
Pic du midi
มองบลองเป็นภูเขา
กินกล้วย
ปีมองบลองเป็นภูเขานะ
แอป
นี่เป็นภูเขาปิเรเน
มองบังเทือกเขาแอป
ฝรั่งเศสปิเรใหญ่มากกว่า Pyrénées ฝรั่งเศส ไม่เหมือนกันนะ
เปิด
เออ
อ้าว เปิดอีก ลงมาแล้วเนี่ยรีเบ สวย ไหมข้างบน
Alors, t'as eu peur, hein? C'est vrai?
กวนนิดหน่อย บ้านคน เรากำลังลงไป มีวัวเยอะเลยทีเดียว
ใช่ Les vaches.
La vache qui rit
Elle rit ou pas, celle-là?
อันนี้เป็นนมช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่นม fromage.
สเต็กมากกว่า
Non.